ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก 2022-2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเซบีย่าปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งคืนวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2023 เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 สนามรามอนซานเชสปิดควร เซบีย่าสร้างเซอร์ไพรส์ไล่ยิง 2 ประตูรวดตามตีเสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างสุดมันเมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้เกมนี้พวกเขาอาจจะได้เปรียบเล็กๆในการกลับมาเล่นในบ้านที่ต้องการแค่ชนะก็จะเข้ารอบ หรือหากเสมอก็ยังได้ลุ้นต่อเวลาพิเศษ และยิงจุดโทษชี้ขาดต่อไป ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดไประบายความแค้นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนในยูโรปาลีกนี้ต้องบอกว่าเสียหายสุดๆ ทั้งที่ออกนำก่อน 2-0 แถมรูปเกมก็ดีกว่า แต่เล่นไปเล่นมากลับค่อยๆผ่อนเกม จนมาโดนไล่ตีเสมอ 2-2 ในที่สุดทำให้แน่นอนว่าพวกเขายังต้องเหนื่อยหนักอีกเกม ที่ต้องบุกไปเยือนถึงสเปนกลางสัปดาห์นี้ ความพร้อมก่อนเกมเซบีย่า ทีมของโฆเซ เมนดิลิบาจะไม่สามารถเรียกใช้งานปาเป้เกที่ไม่ได้ถูกส่งชื่อลงทะเบียนในรอบน็อกเอาท์ส่วนตัวหลักรายอื่นๆทั้งเอลิกลาเมล่า อีวานราคิติช ลูคัสโอคัมโปส ต่างฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในทีมในเกมนี้ทั้งหมด คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงเซบีย่าผู้รักษาประตูโบโน กองหลังมอนเทียว เนียนซู มาเซา อากุนยา กองกลางโอคัมโปส ราคิติช ลาเมล่า กูเดล ตอเรส กองหน้าเอ็นเนซิรี ความพร้อมก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเอริก เทน ฮากจะไม่มีชื่อของลูค ชอว์ ดอนนี่ ฟานเดอเบก ทอม ฮีตัน อาเลฮันโด กานาโช ราเฟล วาราน และลิสโด มาติเนส ในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของมาคัส แรชฟอร์ด ไทเรล มาเลเซีย สกอต แม็กโทมิเน และมาเซล ซาบิเซอร์ ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมว่าจะสามารถมีส่วนร่วมในเกมนี้ได้หรือไม่ แต่จะไม่สามารถเรียกใช้งานสตาร์ตัวเก่งอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากติดโทษแบนใบเหลืองสะสม คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนยูไนเต็ดผู้รักษาประตูเดเคอา กองหลังวานบิสซากา แม็กควาย ลินเดเลิฟ ดาโล กองกลางอันโตนี่ กาซิเมโร เอริคเซน เฟร็ด ซานโช กองหน้ามาร์คยาว ผู้ตัดสินอาเธอร์ ดิอาสจากโปรตุเกส VAR เตียโก มาตินจากโปรตุเกส ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่เคยพบกัน เซบีย่าชนะ 0 เสมอ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน ตกเป็นรองแบบดื้อๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นัดก่อนออกนำ 2-0 อยู่ดีๆ แต่ดันไปประมาทปรับเกมจนโดนไล่ตีเสมอ 2-2 ในบ้าน ทำให้พวกเขาแทบไม่เหลือความได้เปรียบใดๆ ในการบุกมาเยือนสเปนในครั้งนี้ แถมปัญหานักเตะบาดเจ็บก็รุมเร้า ไม่มีแข้งตัวหลักหลายราย บรูโน่เองก็โดนแบน ยิ่งทำให้ขุนพลปีศาจแดงดู drop ลงไปก่อนเกมจะเริ่มขึ้น ส่วนรูปเกมคาดว่าต่างฝ่ายต่างจะเล่นกันอย่างระมัดระวังเอาไว้ก่อน และคอยฉวยโอกาสจากความผิดพลาด เกมรุกเซบีย่าอาจจะไม่น่ากลัว แต่เกมรับชุด 2 ของยูไนเต็ดก็จะประมาทไม่ได้ ด้านทีมเยือนคงจะถอยมาคุมเชิง และรอสวนกลับตามที่ถนัด โดยปัจจัยที่กล่าวว่าอาจจะทำให้เกมดูตึงๆ และมีโอกาสจะยืดยาวไปจนถึงช่วงต่อเวลา ซึ่งถ้าไปถึงดีกาดวลจุดโทษเชื่อว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ดคงจะหวาดเสียวกันพอสมควร เพราะนี่ไม่ใช่จุดที่พวกเขาถนัดเอาเสียเลยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา คาดการสกอร์เซบีย่า1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะการดวลจุดโทษชี้ขาด คัดมาให้เน้นๆ 5 แข้งย้ายฟรีที่แมนยูสมควรคว้าเสริมทัพ ของฟรีมีในโลกของฟรีมีอยู่จริง แมนยูไนเต็ดมีแผนทุ่มเงินเสริมทัพอีกรอบในซัมเมอร์นี้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ทีมกลับไปลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวในซีซั่นหน้า แต่นอกจากการใช้เงินซื้อนักเตะมาร่วมทัพแล้วยังมีพ่อค้าแข้งประเภทฟรีเอเย่นต์หลายราย ที่พวกเขาสมควรเมียงมองเพื่อเป็นการรัดเข็มขัดไปในตัว จากการคุมทีมของเอริก เทน ฮากในซีซั่นแรก ปีศาจแดงประเดิมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้แล้ว และยังมีลุ้นในถ้วยยูโรปาลีกบวกกับ FA คัพตลอดจนการคว้าอันดับท็อปโฟร์ในลีกเมืองผู้ดี ต่อความสำเร็จดังกล่าวจึงเป็นธรรมดาที่แมนยูไนเต็ดพร้อมสนับสนุนงบประมาณในการช้อปปิ้งให้ผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์นำไปใช้จ่าย เพื่อพาทีมคว้าความสำเร็จเพิ่มเติม เท่าที่ผ่านมาผีแดงตกเป็นข่าวกับเฟรงกี้ เดยอง จูดเบลลิงแฮม แฮร์รี่ เคน และวิกเตอร์ โอซิเมน ซึ่งแต่ละรายล้วนมีค่าตัวแพงหูฉี่ทั้งนั้น เพื่อเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋า นี่คือ 5 นักเตะทางเลือกที่ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดสามารถตามจีบได้ โดยไม่จำเป็นต้องเสียเงินแม้แต่แดงเดียว 1. อีวาน เอนดิกา เซนเตอร์ฮาฟเฟรนช์แมนกำลังจะหมดสัญญากับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจบซีซั่นนี้ และหวังย้ายไปท้าทายตัวเองกับสโมสรอื่นดูบ้าง ในวัย 23 ปีปราการหลังผิวสีมีทั้งความแข็งแกร่งและทรงพลัง แถมถูกลือกับลิเวอร์พูลด้วย หลังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหลังอนาคตไกลของบุนเดสลีกา แม้จะเป็นผู้เล่นในแนวรับแต่เอนดิก้าขึ้นชื่อในเรื่องทักษะการครองบอลและสามารถผ่านบอลขึ้นเกมรุกได้ จึงเหมาะที่จะเป็นกำลังเสริมของผีแดงในยามที่เทนฮากต้องการ rotation ทีม หรือคิดโละแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟทิ้งในซัมเมอร์นี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งราฟาเอล วารานมีปัญหาล้มเจ็บต่อเนื่อง 2. ยูริ ติลมอง ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องลุ้นหนีตายอย่างเต็มที่ จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะรั้งติลมองให้อยู่ในถิ่น King Power Stadium ได้ต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นหากเผอิญว่าเดอะฟ็อกเอาตัวรอดไม่สำเร็จ ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมก็ต้องย้ายทีมสถานเดียว โดยมีบรรดายักษ์ใหญ่ในลีกยุโรปเข้าคิวขายขนมจีบให้เพียบไปหมด เนื่องจากสตาร์วัย 25 ปีไม่มีค่าตัวในการโยกย้าย อีกทั้งการเป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์สูง แมนยูไนเต็ดจึงสมควรลองทาบทามเขาเหมือนที่ได้คริสเตียน เอริคเซนมาร่วมชายคาแบบฟรีๆ และกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมเมื่อช่วงซัมเมอร์ 3. ฮุสเซม อาอูอาในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เด็กปั้นทีมลียงเกือบได้ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษอยู่แล้ว หลังถูกอาร์เซนอลล่าตัว แต่สุดท้ายก็ไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น นับจากนั้นมิดฟิลด์วัย 24 ปียังคงหากินในบ้านเกิดเช่นเดิม แต่เมื่อในสัญญาของเขาจะสิ้นสุดหลังจบซีซั่นนี้ โอกาสย้ายทีมเพื่อทดสอบฝีเท้าของตัวเองกับลีกอื่น จึงเปิดกว้างขึ้นอีกรอบ ถึงแม้ขณะนี้อาอูอายังคงไม่โด่งดังเป็นพลุแตก แต่เทนฮากขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือที่รีดความสามารถของนักเตะได้อย่างฉมัง ดังนั้นการเพิ่มกองกลางรายนี้มาอยู่ในสังกัด จึงน่าจะคุ้มค่าความเสี่ยง 4. มุซาเดมเบเล่เป็นขุนพลทีมลียงอีกรายแถมถูกสื่อลือกับผีแดงมานานหลายปีแล้ว เชื่อกันว่าอดีตกองหน้าทีมเซลติกหวังย้ายสโมสรหลังจบซีซั่นเพื่อมองหาทางเลือกใหม่ และน่าจะเป็นกำลังสำรองที่ข้างสนามแทนที่วาเวกฮอสได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกุนซือดัตคิดเซ็นสัญญากับศูนย์หน้า2รายทั้งตัวจริงและตัวสำรอง เดมเบเล่ก็เหมาะที่เป็นตัวทีเด็ดที่ข้างสนามมากกว่ากองหน้าร่างโยงที่ถูกยืมมาจากเบอร์ลี่อย่างแน่นอนที่สุด 5. มาคุส ตูราม เป็นอีกรายที่โดนโยงกับแมนยูไนเต็ดเมื่อไม่นานมานี้ แต่ไม่ใช่ผีแดงทีมเดียวที่ตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้าทีมบรูเซียมึนเช่นกลัดบัก และไม่แปลกเลยในเมื่อซีซั่นนี้ลูกชายของลียงตูราม อดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส มีผลงานยิงได้ 16 ประตูในทุกรายการให้กับสิงห์หนุ่ม ซึ่งแบ่งเป็น 13 ประตูในบุนเดสลีกาและทำให้เขารั้งตำแหน่งรองดาวซันโวร่วมของลีกเมืองเบียร์อยู่ในเวลานี้ นอกจากจะอยู่ในวัยฉกรรจ์ 25 ปีแล้ว กองหน้าทีมเลอเบลอยังมีความแข็งแกร่งและว่องไว ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นของหัวหอกยุคใหม่ และน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีอีกรายของแมนยูไนเต็ดหากพวกเขาหวังมองหาดาวยิงที่ไม่มีค่าตัว แมนยูอกหักเบอร์บาตอฟเชื่อเคนอยู่สเปอร์ต่อ เคนกองหน้าทีมไก่เดือยทองได้รับการคาดหมายว่าจะอำลาทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนในซัมเมอร์นี้ เพื่อหาโอกาสคว้าแชมป์แรกในอาชีพการค้าแข้ง เนื่องจากเขาไม่เคยได้สัมผัสกับโทรฟี่เลยแม้จะมีผลงานยิงประตูได้อย่างระเบิดเถิดเทิง นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็ถูกลือกับดาวซัลโวทีมสิงโตคำรามเช่นกัน แต่ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวเผยว่าเสือใต้ล้มแผนดังกล่าวลงแล้ว เนื่องจากไม่พร้อมเสนอเงินแข่งกับผีแดง จึงเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมของเอริก เทน ฮากทาบทามเคนได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ 18 เมษายน เบอร์บาตอฟซึ่งสร้างชื่อกับไก่เดือยทองก่อนย้ายไปร่วมทีมผีแดง ได้แสดงความเห็นว่าเคนจะรับใช้ถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมตามเดิมในซีซั่นหน้า เขาพยายามย้ายทีมมาแล้วก่อนหน้านี้และมันไม่ได้ผล สถานการณ์ของแฮร์รี่กับผมมีความแตกต่างกัน หากจะเปรียบเทียบ เพราะแฮร์รี่เป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของสเปอร์ เบอร์บาตอฟระบุ เขาอยู่กับสโมสรมานาน และเขาเป็นเหมือนพระเจ้าสำหรับทุกคนในทีมสเปอร์ สถานการณ์ของเขาละเอียดอ่อน และเขาไม่มีทางเลือกมากนัก ทุกคนในทีมอยากให้เขาอยู่ต่อ เพราะเขาเป็นความภาคภูมิใจของทีม และเขาเป็นดาวยิง เมื่อผมคิดถึงสเปอร์ชื่อแรกที่อยู่ในใจของผมคือแฮร์รี่เคนและผมมั่นใจว่ามันเป็นเช่นเดียวกันสำหรับทุกคน หากแฮร์รี่ตัดสินใจว่าเขาอยากจะพยายามและบีบให้ทีมปล่อยตัว ภาพลักษณ์ของเขาก็อาจจะเสียไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขา เพราะเขามีความยิ่งใหญ่ในทีมสเปอร์ ด้วยเหตุนี้สถานการณ์จึงละเอียดอ่อน หากผมเป็นแฮร์รี่ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเขาจะอยู่กับสเปอร์ต่อ หงส์และผีติดเพียบ ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก matchday ที่ 31 ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ประกอบด้วยผู้เล่นจากลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดรวมกันถึง 6 รายจากผลงานโดดเด่นในนัดที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูแซมจอห์นสตันจากคริสตัลพาเลซได้รับโอกาสเฝ้าเสาแทนบิเซนเต้กวยตาในด่านมือหนึ่งที่บาดเจ็บ ซึ่งเกมที่พาเลซบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันได้นั้น จอห์นสตันเซฟช่วยทีมได้ถึง 4 หน กองหลังดิโก้ดาโลจากแมนยูไนเต็ดถูกโยกมาเล่นแบ็กซ้าย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าตัวด้อยประสิทธิภาพลง แถมยังเติมขึ้นมาพังสกอร์ปิดกล่องได้อีกด้วย กองหลังไทโรนมิงจากแอสตันวิลล่าคุมเกมรับได้ดีมีจังหวะเข้าปะทะบอลสำเร็จ 2 ครั้ง และเคลียร์บอลทิ้งได้ 6 หน เท่านั้นไม่พอยังบล็อกลูกยิงอีก 3 ครั้ง กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูลยังคงยืนตำแหน่งแบ็คขวาก็จริง แต่ถูกปรับมาเข้าในเพื่อสร้างสรรค์เกมมากขึ้น โดย1จาก2แอสซิสต์ที่เจ้าตัวทำได้ เกิดจากการผ่านบอลตรงระยะกลาง กองกลางบรูโน่ แฟร์นันเดสจากแมนยูไนเต็ดขับเคลื่อนเกมแดนกลางของยูไนเต็ดได้ไหลลื่น มีโอกาสส่องทำประตูหลายครั้ง แต่ยิงไม่ผ่านมือเกลอนาบาส กองกลางเอเบเรซี่เอเซ่จากคริสตัลพาเลซฟอร์มกำลังสดยิงประตูได้ 2 เกมติดในยุคปูรอยทำให้พาเลซผลงานก้าวกระโดดโอกาสรอดตกชั้นสูง กองกลางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลล้างความผิดหวังที่ยิงจุดโทษพลาดเกมก่อน จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมทำได้ดีเวลาทีมทำเกมบุกใส่ลีดกองกลางอันโตนี่จากแมนยูไนเต็ดมีส่วนร่วมกับทั้ง 2 ประตูที่ผีแดงทำได้ใส่ฟอเรสต์มีความอันตรายในจังหวะเล่นเกมโต้กลับ กองหน้าเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนซิตี้มีเวลาในสนามแค่ 45 นาที แต่ก็เพียงพอที่ทำให้ฮาแลนด์ติดเข้ามาในทีมชุดนี้โดยผลงาน 2 ประตูในเกมเจอเลสเตอร์ กองหน้าโอลิวัตกินจากแอสตันวิลล่าอยู่ในช่วงกำลังเข้าฝักทำประตูติดต่อกันในลีก 4 นัดติด พร้อมกับพาวิลล่าติดลมบนลุ้นไปเล่นถ้วยยุโรปซีซั่นหน้า กองหน้าดิโก้โชตาจากลิเวอร์พูลกลับมาซัดประตูครั้งแรกในรอบหลายเดือน อีกทั้งยังมีบทบาทต่อเกมรุกหงแดงเยอะมาก พร้อมกับซัดประตูสุดสวยในลูกที่ 5 ของทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ